มวยประเภทยังไงเนี่ย
มวยเข่าครับ
มวยเข่านะ วันนี้น้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
เมื่อกี้มาเกินไหม
เกินปอนด์ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้ว
ผ่านนะครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบห้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
สิบหกครับ
เราประเภทยังไงมวย
ก็วงนอกก็ได้ครับ ในก็ดีครับ
วันนี้คุณต่อสู้เห็นไหมเขาเป็นเป็นมวยประเภทยังไง
มวยเข่าครับ
มวยเข่าใช่ไหมล่าสุดเราชกไว้ที่ไหน
ที่นี่ครับ
เป็นไงผลงาน
ชนะคะแนนครับ
เอาวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้า
ก็เวทนี่โอเคนะแล้วก่อนนั้นในสองไฟต์ผลงานเราเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็แพ้หนึ่งครั้งชนะหนึ่งครั้งครับ
เออก็คือสามไฟต์หลังนี่คือชนะสอง
ครับ
แล้วก็แพ้หนึ่ง
ครับ
เวทนี้ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อ่ะร่างกายปึ๊ก อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ตังครับ
อ่ะคว้าไปครับเชียร์นะวันนี้
ฝากพี่น้องชาวทั้งตังจะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยครับแจ้งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคเข้ามาน้องชายจูดี้ครับใช่
สวัสดีครับผมมนัสยอดยศมวยไทยครับ
วันนี้เจอใครครับ
เจอกับขุนศึกเอิร์ธครับ
อ่ะเป็นไงเคยชกกับเขาไหม
ยังครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าปอนด์ครับ
มาเกินไปไหนหรือขาด
มาขาดนิดหน่อยครับ
น้ำหนักนี่เคยชกไหมน้องที่มาเนี่ย
ก็
ยังไม่เคยเหรอ
ยังไม่เคย
เออเห็นมาขาดแสดงว่ามันมันกะไม่พอดีนะซ้อมอยู่ไหนอะ
ครับผม ซ้อมอยู่สิงห์มาวินครับ
ซ้อมอยู่ใต้ก่อนแล้วก็รู้ว่าซ้อมสิงห์มาวินยาวเลย
เออซ้อมอยู่ใต้แล้วก็ขึ้นมา
อ๋อแล้วก็มาทำร่างกายสิงห์วิน
ครับ
เราเป็นมวยมายังไง
มวยเข่าครับ
มวยเข่าคู่ต่อชกเห็นไหมเป็นมวยยังไง
มวยเข่า
เข่าเหมือนกัน เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักบ่อยๆครับ
ห้าสิบห้ากิโลครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบครับ
อ่ะเวทนี้ไม่ต้องคุมแน่นอน สบายๆนะล่าสุดเป็นไงผลงาน
ครับผม ก็ต่อยที่เกาะสมุยมาครับ
อ๋อ แล้วเป็นไงผลงาน
ก็ชนะ
ต้องชั่งไหม
ไม่ครับ
ไม่ต้องชั่ง
ครับ
ก็คือขึ้นเพิ่งขึ้นมาเมืองกรุงกี่กี่ไฟต์เนี่ย
ตอนแรกขึ้นมาหลายไว้แล้ว แล้วก็หยุดไป
อ๋อ ไปทำร่างกายทำฟอร์มผลแล้วมาใหม่ อ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ใช่ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อ่ะควักแฟนครับเชียร์นะครับ
ฝากแฟนครับชาวนครเสกคืนนี้เออวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอชูดีน้องมาก
ครับ